โกกัสกุ้ง แม่ก่อน อันนี้คือ แม่มาแม่ไม่รู้จะมา สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเก๋สาวผู้ไทยอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเก๋สาวผู้ไทยเด้อพี่ๆทุกคนวันนี้เก๋ก็ยังเป็นสาวสาวกรุงเทพพี่เด้อยังไม่ทันได้กลับบ้านก็คือมื้อนี้สิสีพาพี่ๆทุกคนเอ้ยพาเก๋นี่แหละ <laughs> มื้อนี้ได้มีโอกาสเนาะมากินนั่นหมูกระทะอยู่ร้านบาร์บีคิวบาร์บีคิวอีหยังก็รีสอร์ทบอกพี่พี่ต้นร้านอะไรนะ
บาร์บีคิวปิ้งย่างครับ
ร้านบาร์บีคิวปิ้งย่างนะคะ อ่า มากินกับพี่ๆหลายคนเนาะ
กินน้ำเย็นได้ไหม
<coughs> อยากกินอยู่เอาน้ำน้ำแข็งนิดหน่อยค่ะเอาก้อนสองก้อนก็ได้กับพี่ๆน้องๆค่ะ นี่ใช่หมดเลยเดี๋ยวเกดจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สาวเราอ่าเขาเรียกบุฟเฟ่ไหมบุฟเฟ่ที่ไทย อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ อร่อยมาก อันนี้ร้านนี้คือแบบมาครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลย พี่พี่พามาเกดจะให้ดูนะคะว่า มีอะไรบ้าง คือร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน คนนึงน่ะบุฟเฟ่สามสามร้อยยี่สิบค่ะผู้ใหญ่ นี่ก็จะมีของกิน ของของกินมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ มีของกินของใช้ ของใช้ก็ไม่มีพูดไป นี่กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็คนที่มาร้านก็จะเยอะมาก นี่เยอะไหมคะ ใหญ่มากเลยร้านนี้ ของกินก็เยอะนะคะ อะไรบ้าง แซลมอน แซลมอนคั่วพริก คั่วพริกเกลือ แมงกะพรุนน้ำมันงา อันนี้คือเราก็มากินหมูกระทะอะไรคะ ส่วนมากเก๋ก็จะกินกุ้งเอากุ้งเอาเนาะ อันนี้เคี๊ยวหมูฮ่องเต้ เคี๊ยวหมูฮ่องเต้เนาะ แล้วก็จะมีอาหารเป็นเส้น แจ่ว มีซ้อนมีส้อม ให้หมดเลยค่ะ อันนี้บะหมี่หยก สีเขียว เรียกบะหมี่หยก อืม ผัดผงกะหรี่ ก็อร่อยนะคะ แล้วก็จะมีโซน อะไรเนี่ย หนังไก่ทอด เกี๊ยวห่อไข่นกกระทา หัวหอมทอด
น่ากินไหมครับ
น่ากินมากๆเลยค่ะ อู้ มีพี่บู พี่ พี่ต้น ให้หน่อยนิดนึง ให้เห็นหนูหน่อยนิดนึง นี่ให้พี่จับให้ค่ะ ก็จะมีน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ แล้วก็ซีฟู้ด อันนี้น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม แล้วก็น้ำจิ้มบาร์บีคิว แล้วก็มีน้ำมะนาว น้ำมะนาวผสมแบบว่า เรากินหมูกระทะเนาะ ชอบรสไหน หนูก็จะจัดไปเลย หนูก็จะใส่พริกใส่อันนี้เนาะ เพราะว่าชอบใส่นะคะ นี่ก็จะรอบๆนี้เนาะ เดี๋ยวเก๋พาเข้าดูข้างในค่ะ นี่น่าจะเป็นของหวานมั้งคะ มาดูกันนะคะว่ามีผลไม้อะไรบ้าง แล้วก็มีเนื้อเนาะ เนื้อหมูเนื้อสามชั้น โอ้ มีทั้งแตงโมฝรั่งหลายอย่าง แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วเยอะมากค่ะ มีของหวานด้วยนะคะ ของหวานแบบว่าเรากินก็ปิดท้ายเนาะ ครั้งแรก ได้กินอะไรเยอะแยะแบบนี้ อุ้ย ก็จะมีกุ้ง มีผักนะคะ แล้วก็มีหมึกอยู่นิดหน่อยค่ะ กุ้งก็ประมาณ สองสาม ตัวนะ ถ้าเป็นชุดชุดนึงก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เนาะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นบุฟเฟ่ต์ ถ้าอยู่ในเมืองเก๋ก็ไม่ค่อยได้เข้าเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะพี่ ถ้าอยู่ในเมืองอ่ะ อยู่ที่ประเทศลาวหนูก็ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่เหมือนกันค่ะ นี่ มีไอศกรีมด้วย เลือกแบบเลือกกินแบบจุใจไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ว่าอันนี้น้ำอะไรหรอ น้ำองุ่นเคียวโฮซาไทย นี่สิ่งสิ่งที่เก๋ชอบ น้ำอันนี้คือเก๋ชอบ เก๋เคยกินประมาณครั้งสองครั้งนี่แหละค่ะ ก็เลยติดใจ อันนี้คือชอบมาก ว้าว มีอันนี้ด้วย เป๊ปซงเป๊ปซี่ด้วย อะไรคะนี่ กะแล่มเด้ มันเก๋เอิญ มันเป็นไอศครีมเด้ กะแล่มเด้ อันนี้ซูซงซูซี ซูชิ ว้าว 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 วันนี้จะกินจุใจไปเลยค่ะ อืม ได้มากินอาหารทะเลประเทศไทย อยู่ที่ร้านนา บุฟเฟ่ครั้งแรกนะคะ อุ๊ย มีเนื้อเยอะมาก พาดูว่ามีอะไรบ้าง มีเนื้อสามชั้น สามชั้น อุ๊ย เก๋พูดตัวชอช้างไม่ค่อยชัด <laughs> นี่ ว้าว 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 โซนนี้ก็เยอะแยะมากเลยค่ะร้านนี้ อืม วันนี้จะกินจุใจไปเลย ได้มาเที่ยวไทยก็คือประเทศไทยมีแบบ มีแต่ของอร่อยอร่อยเลย มีแต่ของอร่อย น่ากินน่ากิน ของสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ไปก็ไม่มี ไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันเข้าไปด้านในหรือเปล่า ไปโต๊ะเก๋ก็อยู่ตรงนู้น อยู่นู่นเลยค่ะ ไกลมาก อยู่นั่งข้างนอกมันจะแบบได้ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ นั่งข้างในมันจะ ร้อนนิดนึง นี่ ว้าวออกมาข้างนอกแล้วเย็นมาก ออกมาข้างนอกแล้วก็คือเย็นมากๆเลย แต่ว่าข้างในเมื่อกี้ ควันมันขึ้น นี่มีใครบ้างนะคะ หืม เห็น นี่พี่พี่เก๋ก็เอามาแล้วเนาะอันนี้บุฟเฟ่คนละสามร้อยยี่สิบนะคะผู้ใหญ่ป๊าด เยอะมาก <coughs> อันนี้คือกินให้หมดนะ <laughs> ถ้าไม่หมด ถ้าไม่หมดจะปรับนะคะ เดี๋ยวจะพยายาม เดี๋ยวจะกินให้ท้องป่องเลย เป็นยังไงบ้างคะพี่น้ำ อาหารอยู่ที่ประเทศไทยเยอะไหม
เยอะมากเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ
บุ บุฟเฟ่แล้วมันเป็น บุฟเฟ่ทะเลหรือว่าอะไรคะมีอะไรบ้าง
มีทะเลมีทั้งทะเลแล้วก็มีทั้งหมูมีเห็ดจะกินหมูกระทะก็ได้แล้วก็เป็นทะเลนำมีหลายอย่างให้เลือกเลย
มีเห็ด อืม อาหารอร่อยคนก็น่ารัก ไหนปิ้งกุ้งให้หน่อย ให้ดูหน่อยค่ะ มีห้าเตาสามสี่ห้า กินกับพี่ๆ ไปทุกคนเดี๋ยวย่างหมูกินกันนะคะ นี่กินอยู่ที่ประเทศไทยฮ่าฮ่า อร่อยแล้วมาเด้อพี่ๆกินหมูกระทะด้วยกันนะคะ อีตอนนี้ย่างแล้วอร่อยมาก อร่อยมากเลย เนาะมันซูมนะตัวนี้ มันซูม กุ้งสุกแล้วอ้าวไม่มีจานว่าง โฟกัสกุ้ง ช้อนมาให้แน่จานนั้นนึง
บ่ได้มีได้เอามาแต่นี่แหละ
เดี๋ยวขนาดช้อนสองเพื่อ
แล้วเสร็จเนาะ
นี่เป็นหนูจะใส่ กุ้ง นะคะทุกคนอร่อยมาก <laughs> ว้าวกุ้งทะเลที่ไทยสด อร่อย
ก็กินบ่ชีส
อืม
บ่มักบ่
อืม
แซ่บนะ
อืม กินชอบกินน้ำผักมาก อร่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เก๋ชอบกินน้ำเยอะนะแต่ว่าวันนี้จะไม่กินเยอะจะพยายามกินน้ำเยอะๆค่ะ จะได้คือ <laughs> ขอบคุณค่ะพอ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 
ตายแล้ว บอกให้เอาถ้วยนึง ไม่เอาไม่เอา ไม่ชอบเลย
อืม ทุกคนมา อันนี้คือน้ำพันนะคะ อร่อยมากนี่เก๋จะได้กินกุ้งให้ดูเก๋จะกินกุ้งให้ดูนะ ว้าย โดนกล้อง นี่กุ้ง นี่ตัวตึงมาก อันนี้คือตัวตึงเลยนะแน่นๆ ว้าว ได้กินแล้วกุ้ง ย่างกุ้ง ที่ประเทศไทยนะคะ อร่อยจังเลย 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 อุ๊ย เนื้อมันร้อน มันเพิ่งย่างมาใหม่ๆ อากะย่างมาใหม่ๆหั่นน่ะทุกคน เออ เก๋สิคุยแจ่วให้เบิ่ง อ้าวมันตกลงไปสั่นลง อืม เออ อร่อย อืม ควันมากเลย หัวมันก็กินนะคะ อืม
มาซิมชีส
อืมทำแบบเยอะ
ครับนึง
ชิมสิจะชิม
แซ่บอยู่บ่
แต่กุ้งนะเราวันนี้มา
เพราะ
มาทำลายสถิติกุ้ง อยู่บ้านเก๋คือแบบมันไม่สดเท่านี้เนาะพี่ๆ แล้วก็ ราคามันก็จะแพงมากๆเลย อันนี้ก็คือนานๆได้มากินทีนึงค่ะ สามร้อยถ้าเป็นแม่เก๋ก็ประมาณสองแสนกีบนะคะ เงินไทยประมาณสามร้อย
แม่ก่อนอันนี้คือก็จะเอาแม่มาแม่ไม่รู้จะมาหรือเปล่า ป้าที่กูได้เนี่ยค่ะ ก็ลูกตัวนี้เนาะ
อืมพี่ตอนนี้อิ่มหมดแล้วนี่แต่ว่ามีของหวานด้วยนะคะมีของหวานมี ผลไม้ด้วยนะคะอยู่ในราคานี้รวมกันเลยนี่ อืมมะม่วง นี่อันก็หมดแล้วเนาะ เหลือเหลือแค่หม้อเฉยๆแล้วค่ะ <laughs> อร่อยมากนานๆกินทีเนาะ เป็นเดือนนู่นแหละ กินทีนึงค่ะ อืม หม้อก็หมดแล้ว ฝั่งนู้นก็หมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนู่น ใกล้จะหมดแล้วค่ะกินอีกนิดนิดหน่อยก็ จะได้กลับบ้านแล้วค่ะพี่ๆอร่อยมากการันตีความอร่อย อร่อยจริงๆเก๋ก็ไม่ได้กินตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่อยู่บ้านเนาะ มาไทยปีนั้นก็ ก็ปีหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็มากินอีกครั้งนี้ ก็เป็นปีเนาะกว่าจะได้กิน อยู่ไทยส่วนอยู่บ้านก็นานๆทีกินเหมือนกันค่ะ ก็อร่อยมาก อร่อยอร่อยสุดๆเลย <laughs> แซ่บ อิ่มหมดแล้วโต๊ะอื่นก็ออก <laughs> เกือบหมดแล้วนะคะเหลือแค่โต๊ะเราพอประมาณ กินพอประมาณแล้วก็จะกลับแล้วเด้อ พี่เก๋ก็จะ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวลาวตัวน้อยคนนี้ด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็เก๋มีอีก หนึ่งช่องทางนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็คือเพจใหม่เก๋เพิ่งสร้างเอ่อต้นปีนี้แหละค่ะเป็นเพจแรกในชีวิตนะเก๋จะตั้งใจทำแล้วก็อยากจะให้ผ่านกฎเร็วๆกฎก็คือหนึ่งหมื่นคนติดตามแล้วก็หนึ่งแสนวิว ก็ผ่านกฎแต่ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนพี่ๆก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าวันไหนถึงจะผ่าน <laughs> ฝากด้วยนะคะพี่ๆทุกคนบ๊ายบายค่ะ